ดีครับ วันนี้ก็จะเป็นทริปที่สองของเราสองคนนะ ครับ พี่เก๋ <laughs> ที่วันนี้เราไปไหนกันดีครับ พี่เก๋ ไปไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้อีก ไป บ้านตะหลังแคมปิ้งสุพรรณบุรี ยังไม่เคยไปครั้งแรกไหมครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
<laughs> แกไม่เคยเขาก็อายนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเป็นยังไง ไปดูกัน ตามผมมาครับ ชันๆหน่อยเนาะ กลับกล้องไหมเนี่ยมือใหม่ด้วย ยังไงวะน่ะ วันนี้เราก็มาใกล้ถึง บ้านตะหลังใช่ไหมครับแม่ บ้านตะหลัง แคมปิ้ง มาต้องจอง เส้นทางเดียวกับที่ผมเคยมาทำบุญวัดป่าอะไรนี่แหละ กับ ประธานกลุ่มยามาฮ่าสุพรรณเขาเนี่ย จำไม่ได้แล้ว แยกไหน มาหลายปีแล้ว วัดป่าซับภูแวงอะไรนี่แหละ มันเป็น เหนือเขื่อนกระเสียวอีกฟากหนึ่งฟากที่มันติดจังหวัด กาญจนบุรี แต่มันก็ขึ้นอยู่ในเขต สุพรรณบุรี ใช่ไหมครับ คุณจาจิยาณมหาสารคาม
ไม่รู้
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆมันก็อีกกี่กิโลครับ
รถสวนรถสวน
กี่กิโลครับ ไม่กี่โลเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ